เฮ้ย
นี่นี่ดูดูก่อนดูก่อน
นี่แหละ
ตรงนี้ไงที่เห็นตะเกีย โอ้ยโอ้ยเสียงเหี้ยอะไรก็
เฮ้ย เห็นอะไรวะเมื่อกี้มันลักษณะมันเหมือนที่ว่าเขาเล่าให้ฟังเลย
ไม่ใช่เอาจริงนะชนะตะเกียมันเหมือนเขาเล่าให้ฟังเลย
เอ้าแสดงว่ายังไม่พุทธไม่เกิดนี่หว่า วันนี้พี่เอส ฉายเดี่ยวเลยเพราะว่า แก๊งกลัวผีวันนี้พี่นิวไม่อยู่นะครับ เลยอยากมาฉายเดี่ยวบ้านไอสถานที่ที่จะไปเนี่ย คือบ้านร้างเหตุฆาตกรรมที่ว่า อี พี ไหนสักอย่างจำไม่ได้ อี พี ต้องไปดูย้อนหลังเอาที่ว่าลูกเมายาบ้าแล้วฆ่าพ่อ
อืมไม่ทันนะเราเจอเลยนะแต่แต่เราแต่เราไม่ได้เห็น
ใช่
กับตาเราแค่มาเช็คกล้องแล้วเราเห็นว่ามันเหมือนมีเงา ตอนช่วงจำได้ไหมเหตุการณ์ที่เราเจอกันอ่ะเออ
มัน จำได้ มันยังมันยังไม่สุดพอไง
เออ
ต้องบอกไปก่อนนะเวลาที่มาตอนเนี้ยตีหนึ่งกว่าแล้ว
เออเดี๋ยวใช่
เพราะว่าเราอยากมาหลังเที่ยงคืนไงที่เขาบอกว่าถ้าหลังเที่ยงคืนเนี่ย
เออ
บรรยากาศมันจะเงียบวังเวงและชวน
มันเป็นมันมันเป็นช่วงเวลาผีออก
อ่าเขาเชื่อกันมาอย่างนั้นเนาะ
เออ อืม
คือตอนนี้มาสองคนเลยมีผมกับตากล้องสองคนเอาไปฉายมาอันเดียวด้วย
อืม ใช่
ไปเดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์
นะฉะนั้นจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เรามีมาแค่สองคนจริงๆ
ขอไปฉายไปก่อนเลย
เออจะมืดๆหน่อย
เอาตามมาเด้อ แล้วกล้องเห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็นโอ้ โอ้โดนอะไรก็กู
ทางเข้ามัน
ทางเข้ามันขรุขระนิดนึง
ค่อนข้างลำบากนิดนึง
อืม
เป็นป่านะ
เดี๋ยวจะเล่นล้อก่อนล้อก่อน
เดินเลาะทางนี้ไป
อืม
มา หลอนที่หายเลยกูบอกเลยตีหนึ่ง
นี่นะคือสิ่งที่ต้องเสี่ยงอุ้ยเสี่ยงอันตรายคือ พวกมันรกแล้วบางทีพวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะเนี่ยแล้วเราใส่ขาสั้นกันมาซะด้วยนะ
ดีนะครับ ตอนที่เองมาถ่ายตอนเป็นหนาฝนน้ำท่วม
ตอนเป็นหน้าฝนใช่
เดินอย่างอันตรายเลยแหละ
เสียงจิ้งจิ้งจิ้งหรีดปะ
อืม
จิ้งหรีดตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะตีหนึ่งกว่าด้วย
มาด้วย
ไงอันตรายฉะนั้นน้องๆหนูๆที่ดูก็
อย่าทำตามนะครับ
อย่าทำตามนะครับดูอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำตาม
โอ้โหขนลุกเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูทางด้วยดูทางด้วย
ถ่าย เอ๊ะแล้วคนลำบากเลย เดี๋ยวกล้องมืดมากแล้วตอนนี้ มันมืดมากเลย
มาถ่ายนี่ได้ตรงนี้ได้สะดวกแล้ว เห็นไหม มันได้อาจจะเป็นโคลนนิดหน่อย
สิบสองตัดรอบก็ได้ ตอนนี้กล้องมืดมากมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย
เอามีถือไหมล่ะ
ฮะ
ถือไหม
มือถือคือ
หมายถึงว่ามึงอะถือ
เออมือถือที่ลองเปลี่ยนมือถือดิ มึงเดินไปดีกว่า เฮีย ไม่เอาไม่ทักดีกว่ากูได้กลิ่นอ่ะแต่กูไม่ทักดีกว่า
อืมไปถือกัน
มึงได้กลิ่นไหม
ได้
เออ
มองไม่เห็นว่าต้องเห็นผู้ถือว่ะ
อืม ลำบากว่ะตอนนี้ไปฉายมีอันเดียว
หืม
ได้กลิ่นไหม
กลิ่นแรงมากเลย
ใช่
เขาบอกมาหาร่องชัด
กูไม่อยากทักนะแต่มัน แม่งมันมันโชยนะ โชยจมูกจริงวะ ไอ้สองสองทางสองทางนี้หน่อยสองข้างหน่อยเออมองไม่เห็นเลยกองมืดมากตอนนี้ โอ้กูเสียวตกคลองใช่ไหมวะ
เดี๋ยวจะมีรอนี่ก็ถึงละนิดเดียว
กระถึงยัง
นี่บ้านมันตรงนี้อ่ะ
อ่ะ
มาตามมา
รอนิดนึงนะ
นี่เด้อทางขานี่เด้อ
โอ้โหเฮ้ย ลำบากเหลือเกิน
ความสว่างอาจจะไม่เพียงพอได้บ้าง
ความสว่างไม่เพียงพอนะ <laughs> รอบ
ไฟฉายงานเดียวมาสองคน
ฉะนั้น มันมีอันเดียว คือ ที่ไฟฉายมันมีสองแต่ว่าถ้าจะถือ
มันจะหนัก
คือปกติมันเรามาสามสี่คนใช่ไหมแต่รอบนี้เรามาแค่สองฉะนั้น ฉะนั้นมันถือกล้องไปด้วยถ่ายไปด้วยไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นมันกล้องมันจะอะไรนะ มันจะโฟกัสไม่ได้มัน
เชื่อไหมเมื่อกี้ที่เขามาเนี่ย
อ่า
เหมือนเขาตอนรับเลยนะเว้ย
ใช่ใช่มันได้กลิ่นตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ได้กลิ่นอ่ะพูดแค่คำว่าได้กลิ่นพอไม่อธิบาย
เออเพราะว่าเขาไม่ให้ทักเนาะจริงๆเอาจริงไม่ควรเอาจริงไม่ควรพูดจริงไม่ควรพูดที่ซ้ำนะ ไอ้ลองดูบรรยากาศรอบๆหน่อยดิ ตอนนี้ว่าดูลมด้วย ตัวนี้มันเป็นตัวนี้เป็นน้ำปะ
น้ำสาวน้ำ
น้ำเนาะแต่ในช่วงนี้เรามาคือ ฝนฝนมันตกอุ้ยแอดมีสารด้วยนั่นนั่นนั่นมีสารไหม
โอ้ยสารออกไปแล้วเฮียตกใจหมดเลย
เฮ้ย มีสารด้วย มีสารด้วย
สารออกไปแล้วเห็นปะ
ไอ้ตอนนั้นตอนตอนที่เรามาเราไม่เห็นหรือเปล่าวะ
คือเราไม่ได้สังเกต
เราไม่ได้สังเกต มีสารตรงนี้ด้วยวะ
นี่ไป
อืม
เอาแหละถึงตัวบ้าน
อ๋อถึงถึงที่ละเดี๋ยวถึงบ้านละแอดสองสองบ้านหน่อยดิตอนนี้กองมืดมากเลย
ถึงตัวบ้าน
เออ นี่จำได้ไหมว่าห้องไอ้ห้องตรงเนี้ย
ที่ทำพิธี
ที่เราทำพิธีกันอ่ะเราเจอเงาเงาดำอ่ะโอ้มันพูดแล้วก็ขนลุกเลย เราเจอเรารอบหนึ่งกันแล้วนะ นี่เรามากันอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งเวลานั้นดิบดีเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปใน บ้านมันก็น่าจะสว่างขึ้นแสงน่าจะสะท้อนได้ดีขึ้น ทำใจนิดนึงเนอะ
ทางเขาตัวนี้มั้ย
ทางเขาได้ไหม ไป น้ำ <laughs> น้ำกูเริ่มเสียวแล้วตอนนี้
มีสองทางกลัวมีเหยียบไม่ได้
ระวังเด้อเผื่อมีแก้วระวังแก้วด้วยนะมีแก้วไหมก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ โอ้โอ้
ว่า
ว่าว่าว่า เฮ้ยเสียวอ่ะ
อ๋อ วายมันถึงเนี่ย
ถึงแล้ว
เข้ามา
โอ้โหมีแก้วไหมเช็คเช็คก่อนเช็คก่อน โอ้ อ่ะย้อนความนิดหนึ่งจำได้ไหมว่าตอนที่แอดเล่าให้ฟัง ว่าเหตุฆาตกรรมอยู่เกิดตรงนี้ จำได้ปะเกิดจากตรงนี้
แล้วนะ
เราก็ฟังเอา
มันไปฉายอ่อนเลยว่ะ
อ่ะเออเนี่ยใช้ไฟมือถือช่วยละอ่ะตอนนี้เดี๋ยว เราถ่ายกันอีกรอบนึงนะเพราะเมื่อกี้ไฟฉายมันไม่พอกูกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวตอนเวลาทำพิธีเดี๋ยว มันจะไม่ได้ผลเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันไม่พอตอนนี้ใช้แฟลชมือถือช่วยละ เราจะสว่างขึ้นเออก็จะเปิดแฟลชตั้งแต่ตอนเดินมาแล้วเนาะ คงไม่ต้องไม่ได้สำรวจอะไรมากหรอกเพราะเราเคยสำรวจมารอบนึงถ้าใครจะไปดูก็ไปดูคลิปเก่าได้ ไม่ก็ตตอนที่เราเจอพิธีเจอเงาดำน่ะอยู่ในห้องนี้
ใครมาสร้างบ้านกลางป่าอย่างนี้วะ นี่ไงเกิดมาก็เลยมาเจอศาลด้วย
อ่ะ เออนี่ไงศาลตรงนี้ศาลอยู่หลังบ้านเลยดีกว่า
ศาลอยู่หลังบ้านก็มีแต่ศาลอยู่หน้าบ้านนะ
เลยหลัง หรือว่านี่หรือว่าตรงนี้คือหน้าบ้าน
ไม่ใช่นะบ้านประตูทางเขานี่ประตูหลัง
ไม่ใช่นะ นะ ดูห่วงจุ้ยห่วงซุยเขาเรียกว่าห่วงจุ้ยห่วงซุยวะ
ของจุ้ย
ห่วงจุ้ยเออ ไม่ค่อย work เลยเนาะ อ่ะมันจะได้ในห้องนี้ห้องนี้ห้องที่เป็น
ห้องนี้แหละที่เจอ
ห้องที่เจอ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวกูเสียวเลยนี่
มาขอขอคาถาพูดเลย
จำได้ไหมห้องนี้ที่เจอ นี่นะนี่ตรงนี้ไงที่ว่าเราถ่ายคือตอนนั้นเราไม่ได้เห็นกันตรงๆแต่เราอะมาเช็คในคลิปว่ามันมีลักษณะเหมือนเงาดำตรงนี้ถูกไหมแล้วประตูมันปิดเองตอนนั้นประตูตรงนี้ปิดเองแล้วก็ไอ้หน้าต่างบานเนี้ย มันก็ปิดด้วยถูกป่ะ
อืม
เออจำเราจำได้
เองจะทำงานพิธีตรงไหนดีว่าในฝั่งนี้มั้ย
ก็ต้อง ก็จุดที่เราเจอเมื่อก่อนอะตรงนี้ ก็ต้องทำพิธีตรงนี้แหละ ส่วนประวัติอะไรน่ะไปดูคลิปย้อนหลังเอานะเพราะว่าเราเคยเราคุยหมดแล้ว
อืมลูกเราจะบอกแค่คร่าวๆว่าลูกเมายาบ้าแล้วฆ่าพ่อในบ้านเนี่ย
ใช่เกิดเกิดฆาตกรรมที่นี่เออซึ่งบ้านหลังนี้มันร้างมันเป็นจำจำได้ว่าเราบอกกี่หกหกเจ็ดปีหรือสิบปีวะ
แทงตาย สิบกว่าปี
สิบกว่าปีเนาะ
ดูจากคานเนี่ยนะผุพังแล้วนะ
เออเออมันคานมาแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะขอจัดพิธีเอาของเซ่นไหว้ตรงบริเวณนี้กันก่อน นะเดี๋ยวรอปิดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวจะถ่ายขึ้นมาถ่ายใหม่
อ่ะตอนนี้พี่แอดก็จะเริ่มทำพิธีเรียกเขาเรียกเรียกสัมภเวสีหรือวิญญาณที่อยู่ในเนี้ย เนาะเริ่มก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวต้องเอาข้าวก่อนดีกว่า
อย่าลืมเราวันนี้เรามีเอาของอะไรมาโชว์
จะไม่ลืมหรอก
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีนะครับขอส่องรอบๆก่อน โอ้โหตอนนี้ไหมตอนนี้ จริงๆช่วงนี้อากาศร้อนนะแต่ว่ากูแม่งทำไม ขนลุกอะเสียสลังบูวาบูวาบูวาบเลยไม่มันขนลุกตั้งแต่ตอนที่นิดได้กลิ่นแล้วอะ
บางคนเนี่ยถามว่า แก๊งค์กลัวผีไปถ่ายสถานธรรมพวกเนี้ยไม่กลัวอะไรเหรออ่ะเราจะโชว์ให้ดู
นะเราลืมจริงเรามีของนะไม่ใช่เราไม่มีนะ
อันนี้เรามีของนะครับเรามีตะกรุดนะ
นี่เรียกตะกรุดนะ
ทุกครั้งที่พวกเราไปเนี่ยเราจะเตรียมพวกนี้ไปตลอด
อืม
มันไม่ใช่กันแค่ผีนะมันจะกันพวก
อาถรรพ์ด้วย
อาถรรพ์พวกเขาเรียกอะไรพวก
คุณใส
คุณใสด้วยพวกที่คิดจะทำร้ายเราเหมือนคนก็กันได้
อืม
กันโจรกันอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะพวกเนี้ย
อันนี้ของดีเลยนะนี่อันนี้
ของดีเลยอันนี้
อันนี้ของตกทอดมาจากปู่ปู่เลยนะ
อันนี้ไม่ใช่มาเอามาเพื่อให้ผีกลัวนะเอามา เขาเรียกว่าอะไรป้องกันภัยต่างๆของเรา
ใช่
โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ
อันนี้ของดีเลยแหละ ส่วนใครอยากรู้วัดไหนไปสืบมาเองครับบอกไม่ได้ เพราะก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่านี้ของตกทอดมาจากปู่ย่า
ของดีก็ไม่บอกหรอก
ใช่ของดีเขาไม่บอกกันหรอกส่วนใหญ่ แต่เป็นของที่ได้ผลจริงๆเพราะความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันได้ผลทุกครั้งตลอดอันนี้ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลละกันเชื่อไม่เชื่อยังไงก็แล้วแต่
อ่ะโอเคเริ่มนะ
ไม่ว่าอยู่แล้ว อ่ะวันนี้ขอทำสมาธิให้แพทย์ทำสมาธิเงียบๆไปก่อนนะ โอเค จะเดินปัดโทษกับหัวเลยนะ
กับหัวเลยเนาะ
อืมกลับมาเลย รอข้ามบางส่วนอ๋อเราไม่ได้เอาข้าวสารมานะ
ระหว่าง ที่ผมเชิญ วิญญาณสัมภเวสีรอบเนี่ย เราขอเวลาเงียบสักพักก่อน
โอเคเราลองขอเงียบนะเดี๋ยวแอดทำสมาธิเงียบเดี๋ยวกูจะแพนกล้องรอบ
ร้อนมากเลยครับ หิวอ่ะ
ๆวิววิวจริงๆ
โอ้โหที่นี้คือแม่งกลัว มันเก่ามาก
ถูกไหมสิ่งที่กูคิดอะไรกูกลัวแม่งจะมีอะไรโผล่มาตรงเนี้ยนึกออกไหม
กลัวมีคนนั่งข้างบนเลย
ใช่ คือตอนเนี้ยมันคือตอนเนี้ยในหัวมันจินตนาการทุกอย่างไปหมดเลยตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมันมาสองเว้ยเนี่ยไม่แต่เสียงจิ้งหรีดเนี่ย มันทำให้จินตนาการสารพัดสารคือถ้าเกิดมันคิดไปได้ต่างๆนานาน่ะมันคิดได้หมดอ่ะ
มาดูตรงนี้เห็นไหม
แล้วก็เอาเราดูเขาดูตอนนี้
ถ้ามีกับผูมาเลย
ตอนนี้ยังตอนนี้สุดในห้องนี้ยังไม่ ยังไม่เจออะไรยังไม่เห็นผลอะไรแต่เราจะลองดูรอบๆบ้านดูก่อนนะลองดู
โอ้ยขนลุกแปลกๆ
ตกใจเว้ย ตกใจไม่ใช่หรอกกูจะเดินกูจะเดินเปิดประตูแล้วมึงไอ้เราสองห้องเลยอ่ะสองห้องแล้วไปจะไปจะได้ไปจะได้ไปอ๋อนี่ไฟพออยู่นี่มา พออยู่พออยู่เออพออยู่ โอเคเราดู ไปช้าๆไปช้าๆไอ้เหี้ยขนลุกจริงอ่ะที่จริงร้อนแต่กูกูหนาวว่ะ พูดจริงตอนนี้ขนลุกจริงๆขนหลังเนี่ย
เองก็เองมาสองคนเลยบอกว่า
เออมันเข้ามาสองคนหรือเปล่าแล้วบ้านนี้ก็รู้ๆอยู่ว่าเหตุเกิดมันมีเหตุครับนี้
เนี่ยตื่นเต้น
มันตื่นเต้นจริงนะ
ลองดูด้านหลังนี่จะนี่ไหม
อ่าอันนี้เราสำรวจรอบๆนะครับดูว่าพิธีกรรมจะได้ผลแค่ไหน ไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใครไม่มาตรงนี้ไม่รู้หรอกจริงมันโคตรหลอนเลยบอกเลยนะ
เราเวลาแม่งจะตีสองแล้ว
แล้วว่าสุดท้ายตอนนี้มันจะตีสองแล้ว
ไปไปดูบ่อน
ดูดูลมเดี๋ยวลมพัด
ไปดูบ่อนพิธีกรรมเองดีกว่าไป
มา ดูไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาดูนึงดูตรงจุดที่ว่าเขาตายก่อน โอ้ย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  อะไร
ลมหรือเปล่า
ลมมั้ง
เนี่ยเสียงกึกเรื่องเงี้ย
คือคือคือไอ้เหี้ยกูเลยตกใจไปเลยไอ้ ลมแหละคิดยังไงดีลม
ลม ไปไปไป
ลม
ไปทางนู้น
เห็นยังไงดีลม อืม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 
เฮ้ย คือคือได้ยินไหมเสียงเข้ากล้องไหมเมื่อกี้
อืมอืมอืม
เฮ้ยเขาไปในห้องพิธีกรรมหรือเปล่า
ล้มมึงคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
โอ้โหลม
ไอ้เหี้ยอย่าคิดเยอะล้ม
กูสั่นเลยนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองนี้นี่แม่งเผื่อจะถ่ายที่อะไรบ้างเผื่อเช็คย้อนหลังแล้วมันเจออะไรแปลกๆบ้าง เอ๊ะ ล้มเลยไป อืมเอาสู้หลอนเลยตอนนี้ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วไม่รู้แหละกูคิดล้มไปก่อนละ
เฮ้ย
บ้านอ่ะโอ้แม่ เฮ้ยอะไรอะไร มึงเด็กเอาหลอนได้ห่านี่กูตกใจหมดเลย กูยิ่งหลอนเนี่ย
เหมือนอะไรแปลกๆนะเมื่อกี้กูรู้สึกอะไรบุบวับเดินผ่านมา
กูไม่ค่อยอยากอยู่แล้วล่ะ กูกูเสียวว่ะ
มันก็ยังไม่เจอไม่อะไรนะ เนี่ยสองคนถือกูตกใจตลอดเลย
คือตอนเนี้ยเราแค่รู้สึกเฉยๆนะแต่ยังไม่มันยังไม่ได้เห็นหรือทุกครั้งที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยทุกทีเราจะเห็นใช่ไหมแต่รอบเนี้ยเรายังไม่เห็นอะไรแต่เรารู้สึกแค่ว่าคือไม่รู้คิดเองไหมอ่ะมันแค่มันหลอนมันมาสองคนแล้วมันมันก็เลยดูแล้วหลอน
พวกคงไม่เจอมั้ง
ก็ไม่รู้ว่ากูว่ากลับเถอะกูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าไว้ใจว่ะ กูเริ่มเสียวๆอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียง
เสียงอะไร ไหนไหน เนี่ยทุกครั้งที่กูสายตากูจะมองกับกระจกนี่ตลอดเลยไม่รู้หาอะไรไม่รู้
เสียง อะไรสักอย่างเนี่ยกูได้ยินจริงนะ
เดี๋ยวไอ้ตอนนี้ไหมตรงจุดนี้ที่เราเจอน่ะ กูตอนนี้กูยังกูไม่กล้าสังเกตไหมกูไม่กล้า
เสียงเหมือนว้าวอะไรเนี่ย
กูไม่กล้าเดินตรงนั้นเลยอ่ะ
ไปเก็บของ
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไรวะเดี๋ยว ฟังฟังฟัง เสียงมันโหยอ่ะ
เสียงคนโหยหวนอ่ะ
เสียงคนโหยอ่ะ แต่มันไม่จะหูฝาดไหม
โอ้
โอ้ยตกใจเหี้ยเงามึงตั้งตกใจหมดเลย
เหี้ยมาไป
โอ้เก็บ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 
เก็บดีกว่า
เก็บเก็บก่อนอันนี้ของอันนี้เก็บเก็บเก็บ
เก็บเดียว
ตะกุดตะกุดก่อนตะกุดเก็บเก็บใส่นี่ก่อนให้มันเก็บใส่ก่อน
ไปไป
อ่าใส่นี่กูมือกูไม่ว่าง มันเก็บใส่ก่อน โอ้ยเหี้ยเว้ยอยู่เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่คงไม่เจอมั้ง
ไม่น่าเจอแล้วเหรอเพราะว่า
ในความรู้สึกของเรา
มีของอะไรเหลือไหม
อันนี้อันนี้เอาที่นอกเลยเนาะ
ก็คงวันนี้คลิปนี้คงผมไม่ได้ on air หรอมั้งมันไม่เจออะไรอ่ะ น่าจะได้ on air อยู่แล้ว
มา
ไปไป
เฮียไป เขากล้องไหมเมื่อกี้เขากล้องไหม
เหี้ย
ออกมาออกมา
เหี้ย
ออกมาออกมา
เหี้ย
ออกมาออกมา เฮียอยู่ไม่ได้แล้ว
เหี้ยคุณนึกว่าไม่เจอแล้ว
เมื่อกี้หลังๆกูเห็นแบบเหมือนหัวด้านเลยอะ
เออคุณนึกว่าไม่เจอแล้วตะกี้ชัดเลย
กูว่าแล้วเสียงหวยหวนเมื่อกี้ใช่เลย
ไม่แล้วคนที่แต่ไม่ที่กูคิดถึงรู้ไหมลักษณะตอนที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะคนที่เป็นคนคนที่เป็นผู้อุ้ย
เออเฮีย
คน
เฮียอยู่ไม่ได้
คนที่เป็นคนตัวพ่อที่ถูกฆาตกรรมอ่ะ
เออเหมือนเลย
มันเหมือนเลยนะมึงเพราะเขาหัวล้านเหมือนกันเลย
เหมือนเลยเหมือนเลยเป็นคนหัวล้านเลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เดินผ่านนี่ก็กลับทางนี้ด้วย
เนี่ย เดี๋ยวเขาเขาออกออกออกคุยข้างหน้าออกคุยออกคุยข้างหน้าออกคุยข้างหน้าก่อนคุยข้างหน้าก่อน
เหี้ยมาดู
ขอขอขอออกคุยข้างหน้าก่อนเชี่ยช็อกเลยกู ดูสิสนดูดูดูดิ
เฮ้ย
นี่นี่ดูดูก่อนดูก่อน
นี่แหละ
ตรงนี้ไงที่เห็นตะเกีย โอ้ยโอ้ยเสียงเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ย เห็นอะไรวะ ไปเอาไว้ก่อน
เหี้ยแล้วแม่งสองคนเนี่ยมีเสียวๆอยู่ โอ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวดูก่อน
เมื่อกี้มันลักษณะมันเหมือนที่ว่าเขาเล่าให้ฟังเลย
ไม่เอาจริงนะชนะตะเกียมันเหมือนเขาเล่าให้ฟังเลย
เอาแสดงว่ายังไม่พูดไม่เกิดนี่ว่า
แม่รอบแรกที่เราเจออ่ะเราเห็นแค่เงาดำถูกไหมแต่เราจะไม่เห็นอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เฮ้ยออกไปหาชาวบ้านก่อนไป โอ้ยเหี้ยขนลุกเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยดูกูไม่กล้าไม่กล้าจะส่องเลยเรื่อยๆส่องได้ไหนๆก็ส่องแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยไอ้เหี้ย หลอน
โอ้ยไปเลย
โอ้ย ไม่เอาแล้วว่าปิดคลิปแล้วเด้อไม่ไหวแล้วมันเริ่มอยู่ไม่อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วไปแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามด้วย
ตลอดก่อน ออกนี่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว